อ๋อไอสัตว์เอ้ยเพื่อนเพื่อนกูน็อกอีกแล้ว น้องกูน็อกครับ ใครยิงใครยิงวะมาดิก็มาดิครับ มาดิ ก็มาดิครับ แตกแตกนะครับ แตกแตกแตกไอควาย มาอีกแล้วครับ เปิดมีประเด็นอีกแล้ว มีประเด็นน้องน็อก ยิงไปดิยิง แตกแตกไปหนึ่งครับ แตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่งแล้วครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ สัตว์ หน้ารถหน้ารถไปดิ อยู่หน้ารถไปดิ นั่นไงนอนอยู่นั่นไงนอนอยู่ ยิงปากแตกแตกครับอ้าวเจออีกแล้วครับ อยู่หลังหิน แอบอยู่หลังหิน แอบทำไร โดนนะ โชว์ความแม่นไปที โชว์ความแม่นไป ปรับ 3 2 1แตกแตกแล้วครับ แตกไปอีกหนึ่งครับ แตกไปอีกแล้วครับ เจออีกแล้วอ้าววิ่งมานอนหน้ากูไอสัตว์นั่งยิงไม่โดนลุก แตกน็อกครับน็อกไอสามสามโอ้โหสามไม่โดนสามไม่โดน เจอเพื่อนเพื่อนมันวิ่งมาอยู่หลังหินโอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ทัน เจออีกแล้วไอสัตว์อีกตัวหนึ่งแอบอยู่หลังหินครับนอนทำไรยิงนี่ปากปากแตกแตกไปดิควายแตก อ้าวเจออีกแล้วครับอ้าวนั่งทำไรนั่งทำไรโดนหนึ่งนัด อีก headshot ครับน็อกไปแล้วครับน็อกไปแล้วยังไง เพื่อนมันวิ่งขึ้นมา เพื่อนมันวิ่งขึ้นมานะครับหลบก่อนหลบหลบหลังต้นไม้ดิหลบหลังต้นไม้ดิ เอาลังเลลังเลไปเอาเจออีกตัวเจออีกตัวไปดิไปดิไอสัตว์เอ้ยแม่งน็อกก่อนอุ้ยอุ้ยโดนยิงอุ้ยเพื่อนแม่งยิงปากปากยังไงยังไงเช็คเช็คก่อนรอเพื่อนรอเพื่อนวิ่งมาแล้วครับวิ่งไปแล้วมึงโดนกูไอ้ควาย โดนกูโดนกูปากแตกแตกเอาละครับ ยังไงครับจะที่หนึ่งแล้ว
กูพยายามมานานมันถึงเวลา ได้สิ่งที่กูต้องการโชคชะตา กูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มา มันเป็นเพราะกู